ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister WutX ทู นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved โหมด Brutal กับซีรีส์นายขนมต้มซีซั่นที่สองนะ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับหมาป่าเหมือนเดิมนะ มาอัปเดตลูกหมาป่าถ้ำเยติกันก่อนนะ ตอนนี้ถ้าเราจะอ่าเลื่อนเลเวลนะ ก็ เอ็กซ์ พี ก็อยู่ที่ สองหมื่น นะ damage ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามพัน เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เกินคาดนะ เกินที่เราแบบตั้งเป้าหมายไว้นิดนึงนะครับผม แต่ถ้าเราแบบอยากได้แบบลูกหมาป่าถ้ำเยติที่โหดและเถื่อนกว่านี้ก็มีโอกาสนะ ก็คือเอาอ่าตัวผู้กับตัวเมียที่เราชุบจากถ้ำเยติประมาณ เก้าร้อยยี่สิบ นะ จะประมาณนะ เลเวลอะ ผมว่าน่าจะได้เลเวลค่อนข้างจะสูงกว่านี้นะ เพราะเราชุบตัวนี้ได้มาแค่ แปดร้อย กว่าเอง แต่มันก็โหดนะ เออ แต่ถ้าได้โหดกว่านี้ก็คงจะดีนะครับผม เดี๋ยวขอหมาป่ามาทดสอบ damage ก่อนนะ อยากกัดแบบธรรมดาได้เลยนะ สำหรับหมาป่าตัวนี้นะ ไม่ต้องแบบใช้สูตร bug นี่มันแรงอยู่แล้วนะ แต่มันแรงมากด้วยนะ ประเด็นอะ เดี๋ยวดูดิ ตัวนี้เลือดพันหนึ่งนะ ทีเดียวพันหนึ่งนะทุกคน แล้วก็มันกัดเร็วด้วยนะ เออ ข้อดี ตอนนี้ damage เราสามพันใช่ไหม เราสามารถเอาไปลงในถ้ำเยติได้แล้วนะทุกคน มันถือว่าแรงมาก สามารถไปฟาร์มเลเวลให้ตัวละครเราได้ค่อนข้างจะดีนะ เดี๋ยวนอกรอบก็จะไปอ่าฟาร์มสักหน่อยนะ แต่ต้องมีเหล็กค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพื่อเอามาซ่อมหมวกของเรานะ ถ้าให้ดีก็พาไปสักสองเซตนะสำหรับหมวกโอเค มามาขอสักหนึ่งเลเวลนะ ตอนนี้ก็ขึ้นค่อนข้างที่จะยากนะ ขนาด สองหมื่น เองนะ เออ สองหมื่นก็ขึ้นยากนะบอกเลย โอ้ยนี่ แมมมอส สี่ร้อยห้าสิบ อีกตัวนะ จะเจอบ่อย บ่อยมากทุกคน เออ แมมมอสนี่ก็คือเป็นแบบหาแบบ สี่ร้อยห้าสิบ ได้ง่ายสุดแล้วนะ เออ และเลเวลเยอะมัน มันมีมากนะ แถวตรงนี้นะ เออ แต่ถ้าบางคนมาบางวันดวงสวยก็เจอเวลแบบน้อยมากก็มีนะ แต่ส่วนมากแถวนี้มีแต่เลเวลเยอะนะ เลเวล เลเวลก็จะอัพเลยนะ แต่ก็ขึ้นน้อยมาก มีแต่เลเวลน้อยนะ พวกนี้ ต้องหาทีเร็กฆ่านะ ถึงจะขึ้นเร็ว โอ้โห ทีเร็กไม่โผล่ออกมาเลย เฮ้ย นี่ไง ด้านหน้า ขอเลเวลแบบสูงๆหน่อย อะไรพี่ โอ้ย ร้อยห้าสิบ ก็น่าจะได้ แต่เลเวลไม่น่าจะอัพ โอ้โห แทบจะไม่ขยับนะทุกคน แต่ อี เอ็กซ์ พี หมื่นเก้าเลยนะ มา อึดใจเดียว เราก็จะได้ เลเวลอัพสักทีแต่ขึ้นช้าอยู่นะไม่อยากฆ่าแรดนะ ปล่อยไปเลยแรดเนี่ย ให้มันเดินโง่ๆไปเลย อย่าไปยุ่งกับมัน เดี๋ยวขอไปดูพี่เบิ้มกีก้าก่อนว่ามีเกิดบ้างไหม เลเวลเยอะ หามาแบบหลายคลิปมากแล้วนะ ก็ยังไม่เจอเหมือนเดิมเฮ้ย นิดเดียวเอง มา เลเวลจะอัพแล้วเฮ้ย ช้าง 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 เลเวลเยอะเปล่า โอ้โห เลเวลไม่เยอะนะ ถ้าสักสามสี่ร้อยก็น่าจะได้เยอะกว่านี้ อี เอ็กซ์ พี อืม ไม่เจอเลยว่ะสำหรับกีก้านะ วันนี้น่าจะไม่ใช่วันของเรานะ สำหรับกีก้านะ เราตามหานายมาหลายวันแล้วนะกีก้า ไม่ออกมาพบหน้าฉันบ้างเหรอ เฮ้ย แต่เจออัลโลว่ะ อุ้ย สี่ร้อยห้านะทุกคน ค่าสรุปมันเท่าไหร่วะ คือลูกดอกเราพามาน้อยด้วยไง สองหมื่นห้า เออ แมงป่อง เอ้ยเอ้ย ขึ้นไม่ได้ ไอเว่น ไม่เอ้ย กูจะโดนล่อแล้ว แมงป่องใช่ไหม โอ้โห เกือบไปแล้วเมื่อกี้ ตัวอะไรอีกวะ เสือ อีเวน วิ่งก่อน น่าจะบั๊กตรงนี้ได้นะ สำหรับมันน่าจะขึ้นไม่ได้หรือเปล่า ไม่รู้ ลองดู โอเค มันขึ้นไม่ได้บอกแล้วตรงนี้อ่ะ จุดบั๊กชั้นดีเลยนะ แต่มันไม่เห็นหัวนะ ถ้าเราเจอหัวมันน่าจะดีกว่านี้นะ เพราะถ้าเรายิงหัวมันจะสลบเร็วกว่านี้ โอเค รอมันกลับมานะ ส่วนตัวกากเราฆ่าไปก่อนมานี่ โอ้ย มัน มันวน มันวน วิ่งดิ รออะไรอ่ะ ลากหัวคมๆ โอเค มันอยู่ตรงนั้นก็ได้นะ เอาขยับ ขยับ ขยับขยื่นมาดิ Come on baby จะไปช่วยเพื่อนเลยยังไง โอเค ไปช่วยเพื่อน ไปช่วยลูกน้องใช่ไหม ช่วยลูกน้องใช่ไหม ยิงตูดไปก่อน เอ้ย มันวนกลับมา ไปก่อนละกัน ฆ่าลูกน้องมึงเลยละกัน นี่ อ้าว ดีนะ ลูกน้องมึงอ่ะ มาดิ ทำไมมาลูกน้องจะตายอีกตัวนะ เออ นี่นี่มันมาแล้ว มาแล้ว โอ้ย มันขึ้นได้เว้ย เอ้ย ขึ้นอีก โอเค มันขึ้นไม่ได้แล้ว ทุกคนลวงกูลวง ไม่ต้องบัฟครับ ไม่ต้องบัฟ ไม่ต้องบัฟ ขอเหลี่ยมก่อน โอเค เหลี่ยมนี้ได้อยู่ โอ้ เข้าให้เรื่อยๆทุกคน ยัง ยังไงตัวนี้ก็เป็นของเรานะ สำหรับอัลโลนะ คือส่วนตัวผมไม่ค่อยได้เล่นนะ สำหรับอัลโลนะ ไหน อ๋อวิ่งวิ่งวิ่งคู่ใช่ไหมโอ้โห ไม่ต้องตามเจ้านายไปเลยมานี่มึงอ่ะไอ้กระจอกไอ้กระจอก โอ้ยมันยังไม่สลบทุกคนโอ้โหโอ้ย ถือว่าอึดเอาเรื่องทุกคน วิ่งก่อน เออล่วงล่วงล่วง มันอึดเอาเรื่องนะทุกคน ยิงไปหลายดอกแล้วนะแต่มันแบบ ไม่สะทุบสะท้านกับลูกดอกเราเลยไปละไอ้เหี้ย มึงตายกูก่อนไอ้เหี้ยลูกน้องมันอะ มา เล่นลูกน้องมันก่อนละกัน โอ้โหตามเจ้านายไม่หยุดเลยนะมึงอะไปแล้ว เอออย่าลืม เออเออติดติดติด จะสาดกันเลยทีเดียว มันเลยมันจะล่วงวะ เหลือสิบดอกแล้วทุกคน พอเปล่าวะ ยิงสองนัดวิ่งไอ้เหี้ยนี่ไปไหน ไม่ต้องฆ่าลูกน้องมันก่อน วุ่นวายดีนัก โอ้โหกดไม่ติดกล้องเหี้ย ติดขวานเหี้ยอะไรเอามาซูมอะไรอีกโอ้ อย่างเออ มาตายไปก่อน ตัวนี้มึงโดนกูแน่ ใจเย็น โอ้ยคนลำบาก ไปไปไปกระดึบไป <laughs> กระดึบไปก่อนขึ้นขึ้นขึ้น โอเค มาหนึ่งหนึ่งแล้วสินะ มันมีลูกสมุนแล้ว มึงโดนกูแน่ มึงโดนกูแน่แปดดอกสุดท้าย จะล่วงหรือเปล่าเฮ้ย อย่าบอกนะว่าไม่ล่วง เลี้ยวหัวดิเฮ้ยเลี้ยวหัว ได้แน่นอน เอ้ยอย่ายิงโอ้โหกูพลาดกูลงดีกว่าหมาของเรานี่แหละ โอเคมันหนีแล้ว โดนกูแน่อันโลไปไหน ฮะ ไปไหนกูยิงไม่โดนสี่ดอกอะไอ้เหี้ย อย่าอย่าว่าวเยอะเหี้ย อืมโดนไปก่อน ไปไหน สามดอกสุดท้ายจะล่วงให้กูหรือเปล่า มานี่ มานี่ โดนโอเค สองลูกสุดท้าย จะวิ่งไปไหนถามจริง เดี๋ยวขอเล็งแบบจังๆนะเอาแบบชัวร์ นี่ไงชัวร์ เอ้ยดอกสุดท้ายแล้ว โอ้เอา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  สลบสลบ แม่งเอ้ยดอกสุดท้าย <laughs> ดีนะมันล่วงซะก่อน ที่จริงกูไล่ต่อยหน้ามันเลย <laughs> เออถ้ามันไม่ล่วงนะผมจะไล่ต่อยละ แต่มีลูกดอกอันนี้อยู่อันนี้ ใช้ได้อยู่แก้ขัด โอ้โห ล่วงโคตรยากทุกคน มียายาคูณสิบไหม โอเค ไม่มียาคูณนะ ไม่เป็นไร เอ้ย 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 ยายา เดี๋ยวกลับไปเอายาคูณก่อนละกัน โอ้โห มาแบบไม่ได้เตรียมพร้อมนะ เออ ที่จริงจะมาแบบหาดูตัวอะไรฟาร์มไปเรื่อยนะ แต่ไม่คิดไงว่าจะเจออัลโลสี่ร้อยห้านะ ก็เลย เอ๊ะ เอาไปเลยละกันนะ เพราะแบบเราแบบส่วนตัวไม่ค่อยได้เล่นอัลโลอยู่แล้วนะ แล้ววันนี้ก็มาเจอเลเวลเยอะนะ ก็เลย อ่ะ เอาซะหน่อยละกัน อุตส่าห์เจอนะ ถือว่าแบบเป็นโชคชะตาละกันนะครับผม อื้อหือ ทางกลับบ้านนี่มีแต่พวกเสือ อยากจะขยายบ้านแล้วนะ แต่แบบยังไม่ค่อยมีแบบเวลาเลยนะ โอเค จอดไว้ก่อน ไม่รู้ที่บ้านก็มีหรือเปล่านะ ยาแบบคูณสิบ ยาคูณสิบ หรือไม่มีไม่รู้นะ อ๋อมีอยู่ นึกว่าหมดแล้ว โอ้โห ระแวงเลยนะเนี่ย ไปไปไป ตอนนี้เนื้อน่องเราจะเน่าหมดแล้ว รีบหน่อย เดี๋ยวขอเนื้อน่องก่อนแล้วกัน โอ้โห อุตส่าห์แวะ ได้มาอันเดียว โอ้ ไม่คุ้มเลย อันเดียวเท่านั้น เร็วเร็วเร็ว อันโลรออยู่ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแบบเสื้อฉาย เสื้อ เชื้อสายเหี้ยลิ้นพัน เชื้อสายของกีก้านะครับผม เพราะมันมี skill ของ อ่า เลือดสาดนะ เจ้ากีก้าก็กัดทีหนึ่งก็เลือดสาดเหมือนกันเลยนะ เหมือนกับเจ้าอัลโลตัวนี้นะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแบบ อ่า รุ่นลูกรุ่นหลานของกีก้าก็เป็นไปได้ทุกคน เออ เราก็เดาไปเรื่อยนะ เดี๋ยวรอให้มันตื่นก็แล้วกัน ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีได้นะ มันก็เป็นของเราในไม่ช้าทุกคน โอเค เดี๋ยวรอให้มันใกล้ตื่น เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบนะ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะตื่นเป็นที่เรียบร้อยนะ รออีกแป๊บหนึ่ง โอเค ได้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวให้มันตามลงมาด้านล่างก่อน แล้วก็ที่ขี่อัลโลนะ อันนี้เลย โอเค มา เราไม่ได้เล่นนานมากสำหรับอัลโลนะ เออ ไม่ค่อยได้จับมันเท่าไหร่ ไหนวะ เหมือนเอาสร้อยออกมาแล้วนะ เออ กดไม่ติดเหรอ โอเค ขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้ โอ้ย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  โห ต้องอ้อมมาขึ้น สภาพ โอเค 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 มา เริ่มกันเลย เฮ้ย วิ่งก็ค่อนข้างเร็วนะ ดาเมจ แปดร้อย ถือว่าแบบให้มาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร อาเจนตัวแรกก็แล้วกันมา เฮ้ย ไม่ตายได้ไง โอเค ยังไม่ทันได้มืดนะ ยังกล่องของขวัญมาแล้ว ไม่เป็นอะไร โอ้โห ไม่อยากได้เลย ได้ของกากมานะ กลับไปดื่มน้ำก่อน เดี๋ยวจะร่วง แป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆ โอ้ย จะร่วงแล้วทุกคน โอเค ดื่มน้ำก่อน เลือดก็แบบค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะ หมื่นสอง ก็ถือว่าเยอะนะทุกคน โอเค ถือว่าแรงอยู่ damage โอ้ยลอยลอย โอ้ยโอ้ย แรงจังวะ กัดอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่านะ ถ้าเราบัก โอเค ถือว่าเบานะ เออ ถ้า สองพัน กว่านี่ถือว่า ปานกลางเลย ไม่ถือว่าเบามาก แต่มันลอยง่ายไง อุ้ย ช้างตัวนี้โหด ตามด้วย ทีเร็ก มาดิ เฮ้ย ไม่คำรามหน่อยเหรอ โอ้โห ไม่ทันได้คำราม ตายซะก่อน ขอนัวด้วยคน โอเค มา มา ถึงทีที่เราต้องเพิ่ม damage เพราะตอนนี้ค่อนข้างที่จะ เบามากนะ ไหนไหน ใครอยากตายเป็นรายต่อไป น่าจะต้องเป็น ทีเร็ก ตัวนี้นะ นี่ไง แรงขึ้นมาแล้ว ประมาณอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะ ตอนนี้ ใช่เปล่า เทส เทส นี่ไง สามพัน กว่า เกือบ สี่พัน มันกัดไม่ค่อยแรงนะ ไอ้พวกสายที่แบบโจมตีเร็วอ่ะ เออ นี่ โจมตีธรรมดาน่าจะแรงกว่านะ นี่ ได้ผลกว่าเยอะ โจมตีธรรมดา นี่มันเร็วไง นี่ขยันซอยเอ้ย เอาดิ เออ มา โจมตีธรรมดาก็ได้นะ นะ สำหรับอันโลนะ มันแรงอยู่แล้วนะ นี่ ธรรมดาชิวๆนะ เพราะแบบมันกัดแบบเร็วมากนะ ดูดิ โคตรเร็วอะ แป๊บๆก็ตายแล้วนะ ถึง damage ไม่ได้แบบแรงอะไรมากมายนะ แต่มันกัดเร็วไง เออ ข้อดีอะ ดูดิ จ้วงแบบเร็วมาก นี่ แป๊บๆก็ตายแล้ว ไม่ต้องใช้สูตรบั๊กให้แบบน่ารำคาญนะ ไล่กัดแบบ easy ได้เลยนี่ เห็นไหม ดอกละประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ก็โอเคนะ คือมันเร็วไง มันทดแทนได้อยู่ นี่แป๊บๆก็ตายบอกเลย damage ต้องเพิ่ม เท่านี้น่าจะลำบากทุกคน ไปต่อไปต่อ ตัวอะไรอะแรกต่อ โอเค ฆ่าไปแล้วก็ไม่ต้องเก็บเนื้อเก็บซากมานะ ไม่งั้นแป๊บเดียวน้ำหนักเต็ม ไม่ค่อยชอบ โอ้ย ตัวนี้เลือดค่อนข้างเยอะ แต่ก็ไม่รอด เฮ้ย ทีเร็กด้านหลัง โอเค ตายไปซะ เป้าหมายข้าคือทีเร็กอย่างเดียว มืดก็ไม่สนนะ เพราะอยู่แถวหิมะมันสว่างนะ พระจันทร์มันเต็มดวงนะ ไม่เหมือนอยู่แถวบริเวณอื่นนะ ถ้ามืดนี่บอกเลยชิบหายนะ โคตรมืดแบบมองไม่เห็น เฮ้ย อะไรอะ เขียวๆ อะไรอะ โอ้ย กองของขวัญ กองฟ้าประทาน เป็นอะไร ฟ้าประทานให้มา อุ้ย ของไอ้นี่ทุกคน ตัวอะไรวะ น่าจะเป็น อ่า ไอ้นี่ แมงมุม แมงมุม เออ สามร้อยอัม อัมเมอร์เลยนะ โอ้ย ของดี ของดี กูเจอทีเร็กด้านหน้า เอา บันโต้ไม่ใช่ทีเร็ก เอาทีเร็กด้วย เอา เอา เอาแล้วไง มา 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 คายหมด โอ้ย บันโต้ สี่ร้อยยี่สิบเลยนะ เฮ้ย เก็บไว้ก่อน เผื่อจับ เก็บไว้ก่อน เผื่อจับคลิปหน้า เฮ้ย อยากได้ไอ้ดิโพโดคัสว่ะ แต่ถ้าเราจับดิโพโดคัสนะบอกเลย ลำบากทุกคน ตัวอะไรมาก่อกวนมันวะ เราต้องช่วย อ๋อ เดี๋ยวโล ไม่เป็นไร จับพาสซีฟนะ ถึงเลือดน้อยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเอาแน่คลิปหน้า เร็วๆนี้แหละ สี่ร้อยยี่สิบ โดนกูแน่ บอกไว้แค่นี้แหละ ก็ถือว่าเล่นสนุกเลยนะ สำหรับอัลโลนะ คือมันโจมตีรัวมากนะ ดูดิ นี่ตอนนี้ damage ขยับมาเป็น อ่า โจมตีครั้งหนึ่งห้าร้อยแล้วนะ ห้าร้อยก็ถือว่าแรงนะทุกคน แล้วบวกกับมันโจมตีเร็วด้วยไง เออ มันทดแทนได้ทุกคน ถึงบั๊กมันจะเร็วกว่าก็เถอะ แต่อันนี้มันได้แบบอรรถรสในการเล่นไงเออ มันได้ความมันทุกคนเข้าใจไหม เออ กัดทีเดียวมันจะมันอะไร ใช่ไหมล่ะ นี่นี่ด้านหน้ามีช้าง โดนกูแน่ สี่ตัวใช่ไหม มาแล้วเว้ย เฮ้ย สามตัวเอง มามามา ชิวๆ สามตัว easy bro มามามา โอเค หมด อาเจนมาเพิ่ม มามามา ไม่หมดป่าเลย ใครอีก มาดิ นี่ด้านหน้าอีก อาเจน กวาง แรด คลายหมดจังหวะนี้ กูคลั่งนะจังหวะนี้ มาดิ มาดิ ไม่ได้กลัวหรอก นี่ กลัวที่ไหน กลัวที่ไหน นี่ อัลโลก็เท่ทุกคน ถ้ามีสองตัวจะดีกว่านี้นะ มันจะบัฟกันไง เออ แต่ตอน ตอนนี้มีตัวเดียวนะ มันบัฟไม่ได้นะ ก็เหมือนหมาป่าเลย มันจะบัฟกัน เออ ต้องมีแบบเป็น เป็นหลายๆตัวมันอยู่เป็นฝูงนะ พวกนี้ เป็นตัวล่าเนื้อที่แบบโหดเหี้ยมอำมหิต โอเคครับผม ก็สำหรับอัลโลก็น่าจะ ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้นายขนมต้มด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผม บาย